สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกหรือ Deep Dive ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันเลยแอป Delivery สองเจ้าใหญ่ Grab กับ LINE MAN ครับ จากข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ยก็จะมาสำรวจกันว่า เอ๊ะกลยุทธ์ก็ต่างกันยังไง จุดแข็งจุดอ่อน หรือเอ่อจุดที่อาจจะต้องดูนิดนึงของทั้งสองแอป เพื่อให้แบบเออเราเห็นภาพชัดขึ้นว่าจะเลือกใช้อันไหนดีในสถานการณ์ไหน ให้มันคุ้มสุดๆนะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่แบบอืมน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยกดสั่ง Delivery กันเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะคำถามว่าเอ๊ะจะกดแอปไหนดี นี่คือเจอบ่อยมากค่ะ
มาเริ่มกันที่แอปสีเขียวก่อนเลย ที่เราคุ้นเคยกัน Grab นะครับเขาวางตัวเองเป็น Super App แนวคิดเนี้น่าสนใจนะครับ มันมันหมายความว่ายังไงครับ ในทางปฏิบัติ
หลักๆ เลยนะคะ คือเขาพยายามสร้างระบบนิเวศอะค่ะ Ecosystem ที่มันแบบครอบคลุมบริการเยอะๆ ในชีวิตประจำวันไว้ในแอปเดียวเลย ไม่ใช่แค่สั่งอาหาร GrabFood อย่างเดียวนะคะ แต่มีเรียกรถ Grab Car ส่งของ GrabExpress หรือแม้แต่ซื้อของจาก Super GrabMart ความสะดวกคือเอ่อรวมทุกอย่างไว้ที่เดียว ไม่ต้องเปิดหลายแอปค่ะ
อ๋อ ความครบวงจรนี้เองที่เป็นจุดแข็งเขา แต่สำหรับคนที่เอ่ออาจจะใช้แค่สั่งอาหารเป็นหลักล่ะครับ จะได้ประโยชน์จากความเป็น Super App นี้เต็มที่ไหมครับ
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือถ้ามองแค่เรื่องสั่งอาหารนะคะ จุดเด่นอีกอย่างของ Grab ก็คือโปรแกรมสมาชิก GrabUnlimited อันเนี้ยเขาออกแบบมาเลยสำหรับคนที่ใช้ประจำ ก็จะได้ส่วนลดค่าส่งค่าอาหารที่มันค่อนข้างเอ่อแน่นอนชัดเจนทำให้เราแบบกะค่าใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น แล้วก็บวกกับระบบสะสมแต้ม GrabRewards อีก อันนี้ก็ใช้แลกส่วนลดหรือสิทธิพิเศษอื่น ๆ ได้ มันก็ช่วยสร้างความผูกพันกับแบรนด์ไปนาน ๆ ค่ะ สะท้อนว่าเขาอยากสร้างฐานลูกค้าที่แบบเหนียวแน่นใช้กันยาวๆ
ใช้งานหน่อย หรือว่าใช้บริการหลากหลายแล้วก็ใช้สม่ำเสมอ เพราะดูเหมือนว่าถ้าถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกหรือใช้นานๆที ราคาอาจจะไม่ได้เปรียบคู่แข่งเสมอไปหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ กลยุทธ์หลักของ Grab ก็คือ สร้างความคุ้มค่าระยะยาวผ่าน Ecosystem กับ Loyalty Program นี้แหละ ถ้าใครใช้บริการหลายอย่างของเขาเป็นประจำอยู่แล้ว การสมัคร GrabUnlimited แล้วก็สะสมแต้ม Reward เนี่ย ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ให้ประโยชน์สูงสุดค่ะ มันเหมือนลงทุนในความสะดวกแล้วก็ความคุ้มค่าต่อเนื่องไปเลย
ครับครับเข้าใจภาพของ Grab แล้วครับ ทีนี้เรามาดูฝั่ง LINE MAN กันบ้าง แอปนี้เขาได้เปรียบชัดๆเลยคือ เชื่อมกับ Line App Chat ที่คนไทยส่วนใหญ่ใช้กันอยู่แล้ว จุดเด่นจริง ๆ ของเขาคืออะไรครับ
สำหรับ LINE MAN นะคะ สิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ แล้วก็เป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้ใช้เลยคือเรื่องโปรโมชั่นกับส่วนลดค่ะ กลยุทธ์เขาจะเน้นความหวือหวาหน่อย แบบว่าดึงดูดใจได้โค้ดลดรายวัน ดีลพิเศษเฉพาะร้าน แล้วก็โดยเฉพาะเลยนะคะ แคมเปญค่าส่งศูนย์บาทในระยะทางที่กำหนด อันนี้ถือว่าตอบโจทย์คนที่เอ่อค่อนข้าง sensitive เรื่องราคามาก ๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับ โปรค่าส่งฟรีนี่มีผลเยอะจริง ๆ ครับ เห็นเพื่อนๆ หลายคนยอมเปลี่ยนร้านเลยนะ เพื่อให้ได้โปรนี้
จริงค่ะ นอกจากโปรโมชั่นแล้วนะคะ LINE MAN เขาก็มียังมีจุดแข็ง เรื่องเข้าถึงร้านอาหารท้องถิ่น ร้านเล็กๆ หรือสตรีทฟู้ดได้ค่อนข้างดี มีตัวเลือกเยอะ การใช้งานก็ง่ายเพราะมันเชื่อมกับ ไลน์ อยู่แล้ว จะแชร์ร้านหรือหารค่าส่งกับเพื่อนก็สะดวก แล้วสำหรับคนใช้นานๆ ครั้งเนี่ย ค่าส่งเริ่มต้นในบางพื้นที่เอ่อก็อาจจะถูกกว่าด้วยค่ะ
แต่ในทางกลับกันเหมือนว่า Ecosystem เขาจะยังไม่กว้างเท่า Grab หรือเปล่าครับ จะเน้นหนักไปที่อาหารเป็นหลัก แล้วก็ระบบสะสมแต้มก็อาจจะยังยังไม่ปังเท่า GrabRewards
เป็นข้อสังเกตที่ใช่เลยค่ะ Ecosystem ยังเน้นอาหารเป็นหลักจริง ๆ ส่วน Loyalty Program ก็อาจจะยังไม่แข็งแรงเท่า ดังนั้นนะคะ กลยุทธ์การใช้ LINE MAN ให้คุ้มสุดๆ เนี่ย คือต้องเป็นนักล่าดีลเลยค่ะ ต้องขยันเช็คหน้าโปรโมชั่น กดเก็บโค้ดลดต่างๆ ไว้เสมอ แล้วก็เลือกร้านที่เข้าร่วมแคมเปญ โดยเฉพาะพวกค่าส่งฟรี อันนี้จะช่วยประหยัดได้เยอะเลยในการสั่งแต่ละครั้ง
อืม ฟังดูแล้วแต่ละแอปก็มีกลยุทธ์ มีกลุ่มเป้าหมายที่แบบต่างกันชัดเจนเลยนะครับคำถามสุดท้ายที่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้คือ แล้วสรุปเราควรจะเลือกแอปไหนดีครับ
จริง ๆ แล้วนะคะ คงไม่มีคำตอบตายตัวหรอกค่ะว่าแอปไหนดีที่สุด แต่มันคือการเลือกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์แล้วก็พฤติกรรมของเราเองมากกว่า ถ้ามองตัวเองว่าเป็นคนที่เอ่อใช้ Delivery สม่ำเสมอใช้หลายอย่างไม่ใช่แค่ข้าว แล้วก็ชอบความแน่นอนในการวางแผนค่าใช้จ่าย การเลือกใช้ Grab พร้อมกับสมัคร GrabUnlimited เนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็คุ้มค่าในระยะยาวมากกว่าค่ะ
แล้วถ้าเป็นคนที่เน้นคุ้มค่าเฉพาะหน้า หรือหลักๆ คือสั่งอาหารอย่างเดียวล่ะครับ
ที่แบบดึงดูดใจอยู่เรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดก็อาจจะไม่ใช่การเลือกข้างใดข้างหนึ่งไปเลย แต่อาจจะเป็นการมีทั้งสองแอปติดเครื่องไว้ แล้วก็เอ่อใช้เวลาสักครู่เดียวกดเปรียบเทียบราคาอาหาร ค่าส่งส่วนลดณตอนนั้นก่อนกดสั่งทุกครั้ง เพราะแม้จะเป็นร้านเดียวกันเนี่ย ราคาสุทธิสุดท้ายอาจจะต่างกันได้พอสมควรเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ การเปรียบเทียบสั้นๆ ก่อนสั่งเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจเลยของการใช้แอป Delivery ให้คุ้มค่าที่สุดในยุคนี้
ครับ นี่ก็เป็นการเจาะลึกภาพรวมกลยุทธ์ของทั้ง Grab และก็ LINE MAN นะครับ จากข้อมูลที่เรามีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกใช้ให้เหมาะให้คุ้มกับตัวเองนะครับ
ค่ะ แล้วก็อาจจะชวนให้คิดต่อไปอีกนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ นอกจากเรื่องราคาเรื่องโปรโมชั่นที่เราคุยกันไปเนี่ย มันมีปัจจัยอื่นอีกไหม อย่างเช่น เออความเร็วในการส่ง คุณภาพบริการ หรือแม้แต่ความหลากหลายของร้านค้าจริง ๆ มันมีผลต่อความภักดีต่อแอปในระยะยาวแค่ไหน แล้วการที่เราแบบพึ่งพาความสะดวกสบายจากแอปพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันกำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายของเรา หรือว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของร้านอาหารรายย่อยในชุมชนเราไปในทางไหนบ้าง อืม ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจน่าจะลองคิดกันต่อได้ค่ะ